องค์
ไม่ได้เหรอ
พระเจ้าค่ะ
ไปบอกกับองค์ราชาว่านาตยามาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด ป้าป้าป้า ร้องด้วยเต้นด้วย
เหนื่อยจริงๆ
เต้นให้ถึงสิ
มาบอกกับองค์ราชานาตยามาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด ป้าบป้าบป้าบ
อะไรของแก แกบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่บ้า
แกมาร้องเพลงอะไรเวลานี้พี่ขาวฉันบอกแกได้ไงเวลานี้เวลาพักผ่อนของฉัน
ไม่ได้บอกไม่ได้บ้าพระเจ้าค่ะ
แกมีอะไรก็พูดมา
ก็มาบอกกับองค์ราชาองค์นาตยามาขอขึ้นเฝ้า
นาตยาขอขึ้นเฝ้า
ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด ป้าบป้าบป้าบ
พี่ขาว ฉันบอกกันแล้วไง ว่าห้ามใครขึ้นเฝ้า
เอาก็มาแล้วพระองค์ทำยังไงล่ะ
เพราะฉะนั้น แกไปบอกเลยนะ ว่าฉันไม่ขึ้นเฝ้า
ร้องด้วยสิร้องร้องอย่างเขาเนี่ย
อะไร
ร้องอย่างเขาเนี่ย
ร้องอะไร
เนี่ย
ร้อง
มาบอกกับองค์ราชาวนาตยามาขอขึ้นเฝ้าติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด ป้าบป้าบป้าบ ต้องร้องตามบท
ทุเรศ
ไม่ทุดต้องร้อง
พี่ขาว
ตามเรื่อง
แกฟังฉันนะ มันทุเรศฉันเป็นพระเอกเมื่อกี้ออกมาน่ารักแต่ให้แม่ร้องมาติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่อะไร
อุ้ยใครๆเขาก็เล่นกัน
ไป อะไรนะ
ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ร้องเนี่ยหม่อมฉันไปไม่ได้หรอก มันไม่ตามล็อก
เออเอาเอาก็ร้องแล้วไปบอกอะไรนะ
ไปบอกนาตยา
ไปบอกนาตยา ไปบอกนาตยาเวชยันหนาไม่ให้ขึ้นเฝ้าไป
ติ๋งแหนดด้วย ติ๋งแหนดด้วยติ๋งแหนดติ๋งแหนดด้วยเนาะ
พี่ขาว ก็ฉันร้องแล้วไง
ติ๋งแหนดติ๋งแหนดนั่นน่ะ
ฉัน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 ทำไม่ได้
แม่บอกแม่ติ๋งแหนด
ฉันทำไม่ได้
อ่ะแม่บอกติ๋งแหนด
ไปก่อนไปบอกก่อนเดี๋ยวซ้อมก่อน
ซ้อมก่อนเหรอ
เออไปบอกก่อน
ดีๆนะ อะไรจะไม่ได้วะ โอ้สงสัยไม่เคย เออขอโทษอย่าว่าหยาบเลยพระเอกฉันเดาไม่ค่อยเป็นนี่
พี่ขาว ฉันบอกให้แกไปบอกไง
กำลังไปบอกก็ซ้อมไปสิ ก็ซ้อมไปสิ มาบอกกับนาตยาว่าองค์ราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
อะไรนะ
ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด ป้าบป้าบป้าบ
ไปบอกกับองค์ราชาว่านาตยามาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด ป้าป้าป้าไป
ป้าบป้าบ ติ๋งแหนติ๋งแหนติ๋งแหน
ไม่ยอมด้วย
มาบอกกับองค์ราชาว่านาตยามาขอขึ้นเฝ้าติ๋งแหนติ๋งแหนติ๋งแหน ป้าบป้าบป้าบ
ยังไงนะติ๋ง
อ่ะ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 แม่รอดูอยู่แม่รอดูอยู่
ติ๋งแหน่ติ๋ง ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่
เอออ่ะ
ป้าบอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ
ทีเดียวนะ ไปบอก ไปบอกนาตยาเวชยันหนาไม่ให้ขึ้นเฝ้า ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่
ว้าว ว้าวว้าวพระเอกพอแล้วโอ้ยพอเดาเป็นเอาใหญ่เลยเอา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 เฮ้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 ยาวยาวยาวหรือว่ายาวยาวหรือว่ายาวยาวเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
พี่ขาวพอแล้วนะ มันเสียมันเสียมาก
อะไรนะ
อุตส่าห์ออกมาอย่างรอ
แม่กำลังชอบ
มันหมดแล้วเนี่ยมาติ๋งเนี่ยติ๋งเนี่ย มันไม่ได้นะพี่ขาว
อ่ะ
พอแล้วไปเอาไม่เล่นแล้วไปบอกเลยบอกว่าฉันต้องการนอนพี่ขาว
โอเคอ่ะเออเออ เออเอาไปเลย
ฉันบอกกันแล้วไง ว่าห้ามไม่ใครขึ้นเฝ้าฉัน
เนี่ย
ฉันบอกกันว่ายังไง
อ่ะ
และแกบอกนาตยาว่ายังไง
อ่ะเดี๋ยวมาช่วยบอก
ฉันบอกว่าฉันไม่อยู่ และแกไปบอกเธอว่ายังไง
ก็บอกว่าไม่อยู่แต่เขาติ๋งเน็ตมาก็ต้องติ๋งเน็ตกลับมาแล้ว
เพราะฉะนั้น เธอไปจัดแกไปจัดการเธอด้วยไป
มาบอกกับนาตยาว่าองค์ราชากำลังชักว่าว
หลบเฮ้ย เสด็จพี่เพคะ
ไอ้ทุเรศ
โอ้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 รีบไปเลยรีบไปเลย
เสด็จพี่เพคะ
ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด
จับตัว
เอ๊
นาตยา
เพคะ
เธอมาขึ้นเฝ้าพี่ยามเวลานี้ และในตำหนักส่วนพระองค์ของพี่เวชยันต์ เธอมีธุระอะไรถ้าหากไม่สำคัญกลับไปซะ
สำคัญสิเพคะถ้าหากว่าไม่มีธุระสำคัญนาตยาคนเนี้ยไม่มาขึ้นเฝ้าเสด็จพี่ให้เสียเวลาพักผ่อนหรอกเพคะ
ถ้าอย่างนั้นเธอพูดมา
เสด็จพี่บอกฉันมีเรื่องอยากจะถามเรื่องหนึ่งปีนี้นาตยาโตเป็นสาวหรือยังเพคะ
โตแล้ว
โตแล้ว
ใช่
แล้วพอจะมีไอแนวนั่นได้หรือยังเพคะ
เออ แฮ่
ไอแนวนั่นนี่ไอแนวอะไร
เอ่อที่เขาเรียกว่าคนรักนะเพคะ
อ๋อ
ไอแนวคนรักขาวมีได้หรือยังวะ
พระเจ้าค่ะ ลักษณะน่าจะมีได้แล้วเพราะว่าดูแล้วใหญ่พอสมควร
มี น่าจะมีได้แล้วมีได้แล้ว
มีได้แล้ว
ใช่
เสด็จพี่ เป็นอะไรพี่ขาว
กลัว
กลัวทำไม
กลัวติ๋งเน็ต
มีได้แล้ว
เสร็จพี่เพคะหม่อมฉันน่ะแอบชอบผู้ชายอยู่คนนึงแต่ว่าไม่กล้าบอกเขาเสร็จพี่ติดต่อให้หม่อมฉันหน่อยได้ไหมเพคะ
แป๊บ
นาตยาเธอแอบชอบใครไหนบอกพี่มาสิคนปากช่องหรือเปล่า
เพคะ
อย่าบอกนะ
ว่า
ว่าชอบคนนี้
อ๋อ
วิ
แน่เลยขาว
อ่า
อุตส่าห์มานั่งเฝ้าตั้งแต่หัวค่ำ
ดีนะว่าเสื้อเหลืองนอนแล้วเนี่ย
อ่ะ ขาวแล้วรับรางวัลจากแม่ก่อนเร็ว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่นะจ๊ะ
น่ารักจุงเบย
ขอบคุณแม่นะจ๊ะขอบคุณนะครับ
แม่แม่ลองแม่ลองติ๋งเน็ตใช่ไหม
ขอบพระคุณค่ะแม่
<laughs> ไอ้สันดาน